สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูโดนัทนะคะ หลังจากที่เราเรียนออนไลน์กันไปแล้วหนึ่งสัปดาห์ เด็กๆเจอครูคนไหนบ้างคะ ค่ะ มีคุณครูอีฟแล้วก็คุณครูมิโจนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่พบกับคุณครูโดนัทนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันนะคะในวิชาภาษาไทยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำผลงาน เรามาทบทวนกอไก่ฮอนกฮูกก่อนนะคะ อ่า พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปหยิบหนังสืออ่านเก่งพูดดีมาเลยค่ะ อ่านี้นะคะ หนังสืออ่านเก่งพูดดีมีหน้าตาเป็นแบบนี้ อ่า เราจะไปเริ่มอ่านกอไก่กันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้าห้าค่ะ อ่า อ่านตามคุณครูนะคะ บทที่หนึ่ง พยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัว ตัวแรกค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน อ่ะ เปิดหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าที่หก ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชดา ตอปันตัก ถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก เปิดหน้าต่อไปค่ะ หน้าที่เจ็ดค่ะ ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา อ่า หน้าที่แปดค่ะ มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ จอจุลา ออ่าง หอนกฮูก อ่า อ่านจบแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวหลังจากที่หมดคลิปนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ อัดคลิปที่เด็กๆอ่านกอไก่ถึงงอนกคู่นะคะ ส่งมาให้คุณครูดู ห้องอนุบาลสองทับ E นะคะ ก็ส่งให้คุณครูอีฟนะคะ ส่วนห้องครูโดนัทนะคะ ก็ส่งมาตามรายกลุ่มที่เราสร้างไว้นะคะ อ่า หลังจากที่เรานะคะ ทบทวนกอไก่ของนกฮูกไปแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มทำผลงานนะคะ แบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปหยิบหนังสือภาษาไทยเล่มสามค่ะ อ่า ดูหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เล่มออกสีส้มๆ แดงๆเล่มนี้นะคะ อ่า วันนี้นะคะเราจะมาทำหนึ่งหน้านะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือเล่มนี้ค่ะ ไปที่หน้าหนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ อ่า มันจะมีรอยปะเห็นไหม อ่า วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะ ในเรื่องของสระค่ะ สระตัวแรกนะคะ วันนี้ที่เราจะเรียนรู้เลยก็คือสระอาค่ะ อ่า ดูนะ สระอาอยู่ด้านบนนะคะ เห็นไหมที่เรียงกันหลายๆตัวนะคะ อ่า ก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มเขียนรอยปะนะคะ เราจะต้องอ่านโจทย์ก่อนนะคะ ว่าโจทย์เนี่ยสั่งให้ทำอะไรนะคะ อ่า อ่านตามคุณครูนะคะ เขียนตามรอยปะ และหัดอ่าน อ่า โจทย์บอกว่าให้เด็กๆนะคะ เขียนตามรอยปะแล้วหัดอ่านนะคะ อ่า ก่อนที่เราจะเขียนตามรอยปะ เราก็ต้องมาอ่านก่อน เราจะได้รู้ว่าตัวที่เราเขียนเนี่ยคือตัวอะไรแล้วอ่านว่าอะไร พร้อมหรือยังคะ อ่า พร้อมแล้วนะคะ ดูตัวด้านบนก่อนเลยค่ะ เห็นไหมคะ ที่มีขีดมันร่มเห็นไหมคะ อ่า ตัวนี้นะคะ เขาเรียกว่าสระอา อ่า สระอา ดูตามคุณครูนะคะ สระอา อ่า มาดูที่ภาพค่ะ มีภาพทั้งหมดกี่ภาพคะ เก่งมากค่ะ มีภาพทั้งหมดสามภาพนะคะ อ่า ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นภาพดวงตา เยี่ยมมากค่ะ ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ อ่า เป็นภาพช้าง หลายคนคิดว่ามันคือภาพช้าง จริงๆแล้วก็เป็นภาพช้างค่ะ แต่เด็กๆจะเห็นลูกศรเล็กๆ เห็นไหมคะ เขาชี้ไปที่งาช้างค่ะ อ่า ภาพนี้ก็เลยสื่อถึงงาช้างนะคะ อันเล็กๆ เห็นไหมที่มีลูกศรสีแดงๆชี้อยู่ อ่า ภาพที่สามนะคะ เป็นภาพอะไรคะ หน้าถูกต้องค่ะ ถูกต้องนะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมดสามภาพนะคะ อ่า เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะพาอ่านทีละภาพนะคะ ทีละคำ อ่า พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ ไปดูที่ภาพแรกก่อนค่ะ ภาพดวงตานะคะ อ่า อ่านตามคุณครู นิ้วชี้ นิ้วชี้ เราจะมีนิ้วชี้มหัศจรรย์หนึ่งนิ้วนะคะ เอาไว้ชี้นะคะ อ่า คำที่หนึ่งค่ะ ตอ อา ตา ตอเตา สระอา ตอ อา ตา คำที่สองค่ะ งองูสระอา งอ อา งา ใหม่นะคะ อีกหนึ่งเที่ยว งองู สระอา งอ อา งา อ่า ภาพที่สามค่ะ นอ อา นา นอหนู สระอา นอ อา นา อ่า เดี๋ยวทบทวนอีกสองรอบนะคะ อ่า อ่านพร้อมกันค่ะ ตอ อา ตา งอ อา งา นอ อา นา อีกหนึ่งเที่ยวนะคะ ตอ อา ตา งอ อา งา นอ อา นา เก่งมากค่ะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆนะคะก็เขียนตามรอยปะนะคะ ให้สวยงามพร้อมกับระบายสีนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้หัดอ่านกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ส่งแบบฝึกหัดเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งแบบฝึกหัดผลงานที่ทำเนาะส่งมานะคะ ให้คุณครูได้ชมนะคะสำหรับห้องอนุบาลสองทับ E ก็ส่งไปในไลน์กลุ่มของครูอีฟค่ะ โอ้ในไลน์โอ้ไม่ใช่ไลน์กลุ่มเนาะอ๋อมีไลน์เดียวมีไลน์เดียวขอโทษทีค่ะมีไลน์เดียวไม่ได้ทำเหมือนกันตกใจนิดนึงอ่าแล้วก็ส่วนของครูโดนัทนะคะ อนุบาลสองทับ G นะคะ ก็ส่งมาในไลน์กลุ่มเดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะคะไว้ส่งผลงานโอเคเนาะคะอ่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะหมดสัปดาห์แล้วเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ คุณครูยังรอชมผลงานของเด็กๆอยู่ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าเนาะค่ะสวัสดีค่ะ